สวัสดีครับ ผม Extern กำชัยเขมาจิวิชิตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Scenario ที่ สี่ นะครับ เกี่ยวกับ Peptic Ulcer Disease นะครับ ก็ จะแบ่งเป็น สี่ หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือเราจะเอาประเด็นของคำถามที่ได้รับมานะครับ มาหา paper evidence ต่างๆ แล้วก็มาตอบคำถามเหล่านั้นนะครับ หัวข้อที่ สอง นะครับ จะเป็น lifelong proton pump inhibitor นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ สาม ก็คือความเกี่ยวข้องของโควิด สิบเก้า การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า proton pump inhibitor แล้วก็ peptic ulcer disease นะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไง หัวข้อที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรไบโอติกต่อเรื่องเกี่ยวกับการรัก role ของโปรไบโอติกกับการรักษา peptic ulcer disease นะครับผม มาดูในหัวข้อแรกนะครับ เกี่ยวกับ เอ็น เอส เอไอ ดี induced ulcer เนี่ยใน Evidence-based Clinical Practice Guideline for Peptic Ulcer Disease ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ได้กล่าวว่าคือ ตัว เอ็น เอส เอไอ ดี เนี่ยควรจะ discontinue ไปในผู้ป่วยที่เป็น gastric ulcer นะครับ แล้วก็ให้เป็น anti ulcer drug นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เอ็น เอส เอไอ ดี เนี่ยแบบไม่สามารถที่จะ discontinue ได้ก็ให้เป็น พี พี ไอ เป็น first line therapy นะครับ เดี๋ยวจะมีชาร์ตให้ดูอีกทีนะครับ ทีนี้ใน paper ต่อมานะครับ Helicobacter pylori เอ็น เอส เอไอ ดี drug แล้วก็ smoking เนี่ยเป็น risk factor ของการเกิด gastroduodenal ulcer ไหม summary ก็ได้ ถ้าดูจากตัว ถ้าดูจาก result นะครับ summary เขาก็ได้บอกว่า เขาก็ได้บอกว่ามีเรื่องอายุ Helicobacter pylori infection เอ็น เอส เอไอ ดี แล้วก็ smoking เนี่ยก็คือเป็น risk factor major role เลยที่ทำให้เกิด peptic ulceration ได้นะครับผม กับอีก paper หนึ่งนะครับ เป็น risk factor เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็น patient ที่เป็น gastric ulcer อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น risk factor ที่ทำให้เกิดเป็น bleeding peptic ulcer disease นะครับ ซึ่งก็จะ risk factor นั้นก็ประกอบด้วยเป็น male gender นะครับ current smoking alcohol drinking history of aspirin นะครับ ซึ่งตัว aspirin เนี่ยก็คือจะเป็นจะเป็น risk ที่เป็น highest ที่สุดเลยที่ทำให้เกิด bleeding risk ได้นะครับผม ก็จะตอบคำถามในเรื่องของ ผู้ป่วยที่เป็น peptic ulcer เนี่ยก็ควรที่จะหยุด smoking นะครับ หยุดแอลกอฮอล์แล้วก็ เอ็น เอส เอไอ ดี รวมถึง aspirin ด้วยนะครับ เนื่อง เนื่องที่มี risk bleeding นั่นเองนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่กล่าวถึงเมื่อเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้า ใช้มีการใช้ เอ็น เอส เอไอ ดี อยู่เนี่ยหรือไม่มีการใช้ เอ็น เอส เอไอ ดี เนี่ยจะต้อง ทำอย่างไรต่อไปนะครับ ก็ถ้าดูในขาที่ขาซ้ายนะครับ ถ้ายังมีการใช้ เอ็น เอส เอไอ ดี อยู่ ก็จะไปดูว่ามีมี Helico Helicobacter pylori เนี่ย positive หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็จะมาดูว่าจะทำ จะให้ เอ็น เอส เอไอ ดี continue ไหม ถ้ามัน continue ก็จะให้ พี พี ไอ เป็น first line therapy นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ เอ็น เอส เอไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ก็มาดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูที่ว่า Helicobacter pylori positive หรือเปล่านะครับ ถ้า positive เนี่ยเราต้องทำการ eradication ไหมมีมี indication ที่ต้องทำไหมนะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะจะให้เป็น P P I เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิด Helicobacter pylori เนี่ย negative นะครับเราก็สังเกตเห็นว่ามันก็อาจจะเป็น remnant ของ gastric ulcer หรือ idiopathic ulcer ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปจบลงด้วย proton pump inhibitor เหมือนกันในทุกขานะครับไหนๆก็พูดถึง Helicobacter pylori แล้วนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง treatment สักหน่อยนะครับผม ทีนี้ใน evidence based guideline for treatment of Helicobacter นะครับ อันนี้ทำในเกาหลีปี สองพันยี่สิบ นะครับ เขาก็ทำเป็น systemic review meta analysis ออกมานะครับ โดยโดยรวบรวมรวบรวม paper จากพวก randomized control trial ต่างๆ นะครับ ก็มีผล summary ว่า bismuth quadruple therapy เนี่ยก็คือเป็น recommend เลย หลังจากที่ถ้าเกิดแบบทำ standard triple therapy sequential therapy or C T เนี่ย fail นะครับผม หรือถ้าเกิด bismuth quadruple therapy เนี่ยเป็นเอาเราให้เป็น first line อยู่แล้ว เราก็จะให้เป็น levofloxacin triple therapy เป็น recommendation เป็น second line ต่อไปนะครับ แล้วก็จะเป็นตามตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ตัว regimen ของเขานะครับ ก็ตามนี้เหมือนกันนะครับ ก็คืออย่าง standard triple therapy เนี่ยก็จะเป็นเราก็จะใช้เป็น P P I clarithromycin amoxicillin นะครับ bismuth quadruple ก็จะใช้เป็น P P I bismuth subcitrate tetracycline metronidazole นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆที่ได้กล่าวมานะครับ ครับทีนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ sucralfate นะครับ ก็ต้องมารู้ก่อนว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ก็จะเป็น complex ระหว่าง sulfate polysaccharide sucrose octasulfate ซึ่งกับอลูมิเนียมอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่ง mechanism เนี่ยก็คือมันจะ form เป็น protective layer นะครับ แล้วก็เพิ่ม bicarbonate production รวมรวมถึง exhibit ตัว anti-peptic effect ต่างๆ นะครับ ช่วย promoting tissue growth regeneration แล้วก็ repair นะครับ ทีนี้ indication ของมันเนี่ย F D A เนี่ยก็ได้ approve ในการ treatment duodenal ulcer ที่ แปด สัปดาห์นะครับ เป็น short term ทีนี้ adverse effect เนี่ยก็คือมันจะไป bind กับ drug อื่นๆนะครับ หรือก็มันมันจะจะไปมันไป bind phosphate ด้วยทำให้เกิดเป็น hypophosphatemia นะครับ ทีนี้ใน non F D A F D A เนี่ยใน condition ที่เป็น non F D A approve เนี่ยจะก็จะมีในเอาไปรักษาอื่นๆ เช่นพวก dyspepsia treatment of epithelial wound treatment of chemotherapy induced mucositis treatment of radiation proctitis prevention of ulceration of diverticulitis นะครับครับ แล้วก็พวก Behçet disease ต่างๆ นะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเกี่ยวกับ Proton Pump Inhibitor นะครับ แล้วก็จะมาดูguideline แล้วก็รวมถึงรวมถึงใครที่ควรที่จะที่จะได้รับเป็น long term Proton Pump Inhibitor นะครับ อันนี้ก็จะเป็น guideline ของ guideline ของ เอ จี เอ Guideline นะครับ เขาก็จะได้กล่าวถึง definite ของ indicate long term use นะครับ ซึ่งก็กำหนดว่ามากกว่า แปด week นะครับ ก็จะเป็นตามนี้ รวมถึงอันอื่นๆนะครับ ว่าอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ long term use นะครับ หรือแบบว่า อันไหนที่จะ รวมถึง short term ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ไปดูได้นะครับ ทีนี้ในแง่ของการสรุปนะครับ indication ใน เอ จี เอ หรือ American Gastrointestinal Association นะครับ ก็ มี indication ในการใช้ long term เนี่ยสรุปได้ว่ามีเป็น complicate GERD นะครับ ก็อาจจะเป็นพวก erosive esophagitis หรือ peptic stricture ต่างๆนะครับ Barrett esophagus หรือ high risk patient ที่ ใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี อยู่นะครับ ทีนี้ก็มีข้อมูลเสริมนะครับว่าใน American College of Gastroenterology นะครับ การ manage ของการ manage patient ใน ulcer bleeding เนี่ยก็คือ ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะจะ lowest เป็น เอ็น เอส เอ ไอ ดี effective dose เลยรวม หรือว่าจะใช้เป็น aspirin เป็น secondary prevention แต่ยังไงก็ตามก็ต้องบวก long term proton pump inhibitor เข้าไปด้วย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ก็ผ่านเรื่อง proton pump inhibitor แล้วต่อไปเป็นหัวข้อที่ สาม นะครับ ก็คือความเกี่ยวข้องกันของโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า พี พี ไอ แล้วก็ peptic ulcer disease นะครับ ก็จะเจออยู่สอง paper นะครับ จริงๆก็คือมีมากกว่านี้ แต่ว่า paper ตรงนี้ก็คือ มี paper ที่เกี่ยวข้องตรงนี้อยู่นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ proton pump inhibitor เนี่ย increase risk ของ severe โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออยู่ที่เกาหลีอีกแล้วนะครับ result ก็คือพบว่า พบว่าตัว พี พี ไอ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเป็น dose dependent exposure ต่อเป็น pre hospital post hospital พี พี ไอ usage ก็ตามนะ นะครับ หรือว่าจะเป็น higher dose ต่างๆนะครับ รวมถึงพวก พวก current พี พี ไอ user อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะคนก็จะพบว่ามี increased likelihood of severe โควิด สิบเก้า outcome นะครับ รวมถึง short term เองก็ตามเราก็พบว่ามันมี increased risk of severe โควิด สิบเก้า outcome เช่นกันนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ อ่าอันนี้เป็น ทำที่เวียดนามนะครับ เป็น retrospective observation study นะครับ อันนี้คือเขาบอกประมาณว่า ป๊อป เป็น proportion ของการที่แบบมีการทำ G I emergency endoscope เนี่ย แล้วก็เรื่องของ peptic ulcer disease ที่มาโรงพยาบาลเพื่อ endoscope เนี่ยก็ พบว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆนะครับ โดย โดย เป็น healthcare ของเวียดนาม facility เดิมนะครับ โดยเขาให้เหตุผลว่าคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ การ การ deliver ของผู้ป่วยใน pandemic โควิด สิบเก้า เนี่ย ในในโรคของ G I G จี ไอ disorder ต่างๆ แล้วก็คน chronic disease เนี่ยมันมันมันลดลงนะครับ ก็คือเหมือนไปเพิ่ม จี ไอ emergency มากขึ้นนั่นเอง นะครับ ผมก็เลยจะเจอโรคตรงนี้ นะครับ ในหัวข้อสุดท้ายเรื่อง role of probiotic นะครับ ก็ต้องมาทราบก่อนว่า probiotic เนี่ยมันมันทำอะไรในในเรื่องของ gastric ulcer นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงตาชั่งนี้นะครับ ก็จะมี สอง ด้านนะครับ การที่จะเกิด gastric ulcer ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าตาชั่งด้าน damage factor เนี่ย ซึ่งอาจจะซึ่งจะประกอบด้วย พวก gastric acid ที่มากขึ้น Helicobacter pylori infection เอ็น เอส เอ ไอ ดี ต่างๆ นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น damage damage ซึ่งทำให้ตาชั่งเนี่ยมันเอียงไปด้านที่เป็น damage มากกว่านะครับ ทีนี้ด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น defensive mechanism นะครับ ซึ่งก็จะมีไบคาร์บอเนต mucus ต่างๆ ที่มา ป้องกันตรงส่วนนั้นนะครับ ซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยก็จะ play role ในด้านส่วนนี้นะครับ ก็คือมันจะช่วยสร้าง cytokine gastric mucin prostaglandin growth factor ต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตาชั่งเนี่ย จะทำให้ gastric gastric เนี่ยมันมัน heal ได้เร็วขึ้นนะครับ ผมก็จะทำให้ตาชั่งเนี่ยมันมันพอดีกับ damaging ก็จะ ช่วย heal เรื่อง gastric ulcer นะครับ ทีนี้ก็ลองไปหา paper ดูนะครับ ก็พบ เรื่องของ potential role of probiotic in management of gastric ulcer ในการหา paper ครั้งนี้นะครับ ก็คือเหมือนผมจะเจอว่าก็คือมันไม่มี study ไหนที่สามารถบ่งบอก สามารถบ่งบอกก็คือต้องมี stud คนมา study เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับพวกโดสของโปรไบโอติกหรือแบบอีเวนต์ต่างๆ ที่จะได้ใช้นะครับ แต่ก็ อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่ได้ คัดลอกมานะครับว่ามันก็มีผล study ว่า ตัวโปรไบโอติกเนี่ยก็ช่วยฆ่าตัว Helicobacter pylori ซึ่งเป็นสาเหตุในการเกิด peptic ulcer นะครับ โดยในนี้เนี่ยก็จะพบว่ามันมี partial efficacy ของ probiotic ต่อ Helicobacter pylori นะครับ แล้วก็อันนี้คือให้ให้แบบเดี่ยวๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไป compare กับพวก treatment ที่ได้กล่าวมาก่อนหน้า เช่นพวก standard triple treatment เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยลด side effect ได้ด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่มี study อื่น ที่ที่ที่จะช่วยในการ eradicate พวก Helicobacter pylori นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีบ่งบอกว่าจะต้องใช้โดสเท่าไหร่หรืออะไรอย่างไรนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องหาต่อไปศึกษาในมุมต่อไปนะครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ